สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นั้นเราจะมาพูดถึงช่องปลอมคนมองข่าวที่ได้มีการโพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจลงในชุมชนช่อง YouTube ปลอมคนมองข่าวโดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า สามวันในการงดลงคลิปขอให้คุณสบายใจได้ ผมไม่ได้ทอดทิ้งคุณไปไหน อย่าน้อยใจ เพราะผมจะอยู่ใกล้ๆคุณเสมอครับจำเลย ยิ่งใกล้ยิ่งอบอุ่น ประกาศงดลงคลิปสามวัน วันที่เก้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่สิบสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่สิบเอ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงเรียนมาเพื่อทราบปลอมคนมองข่าว และผมก็มีข่าวไม่สู้ดีมาฝากผมคงบอกอะไรคุณได้ไม่มากเอาเป็นว่าผมมั่นใจว่าคุณจะได้เห็นด้วยตาตัวเองการฝากข่าวนี้ถึงคุณไม่ใช่ความหวังดีจากผมเพราะแท้จริงแล้วผมเพียงรู้สึกว่ามันไม่แฟร์ก็เท่านั้น จำเลยครับ อย่าเชื่อผมแต่จงดูเอาเองคุณจะเห็นในเวลาสามวันทำการที่กำลังจะมาถึงสุกเอาเผากินเต็มพื้นที่ ในเวลาอันใกล้นี้คุณและคนแจวเรือของคุณคงได้พบกันผมมีบางสิ่งฝากไปถึงคนแจวเรือของคุณ ฝากคำขอบคุณจากผมไปยังเขาเหล่านั้นเน้นย้ำว่าผมขอบคุณครับ คนแจวเรือ พยานหลักฐานซีดีทั้งหกชุด จะเป็นคุณแก่โจทก์ทั้งหมด ขอขอบคุณคนแจวเรือมาณโอกาสนี้ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า หมดคำชมแล้วจะแอดสุดยอดมากจ้า สุดยอดค่ะไม่มีอะไรเด็ดไปกว่านี้แล้วค่ะ ร้อนจัดทุกเช้าจะมีคำว่าสวัสดีจำเลย มันคงจะก้องในหัวตลอดเวลา ฮ่าฮ่าฮ่าใช่เราชอบประโยคนี้จัง มโนธรรมเยี่ยมเยี่ยมแอดมินของคนทั้งหลายจงมีมโนธรรมต่อไปนะแอดมินขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต สุดยอดค่ะทุกวันนี้รอจำเลยรับกรรมไม่มีผู้กระทำผิดคนใดจะเก่งหรือรอดกฎแห่งกรรมไปได้ ขอบคุณแอดมากค่ะที่นำสิ่งที่ เอฟ ซี อยากรู้ว่าจำเลยมันทิ้งหลักฐานอย่างไรบ้าง สุดยอดมากจำเลยคุณจะต้องไปจุดธูปกับหัวกินถ่านแทนข้าวทุกวันแล้วล่ะ เป็นเรื่องราวดีๆประจำเช้านี้ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ยืนอยู่บนพื้นฐานในความถูกต้อง หลักฐานเกินร้อยจริงๆ คุณธรรมคุ้มครองคนดีคนระยำสารพัดชั่วก็จะถูกขจัดออกไปอยู่ในที่ที่ที่เหมาะที่ควรกับพฤติกรรมที่สั่งสมมานานความก้าวร้าวคำโกหกของคุณเหล่านั้น ไม่สามารถปกปิดได้เชื่อแบบนั้นค่ะรออีกไม่นานค่ะคุณจำเลย คำว่าสวัสดีจำเลยคำนี้ช่างบาดลึกตัดขั้วหัวใจหนาวเหน็บทุกครั้งที่ได้ยินใช่ไหมจำเลย เริ่มเดินหน้าช่วยกันขุดไอ้จำเลยหน้าด้านหน้าทนให้มันและพวกพ้องได้รับผลกรรมเร็วๆ ถึงขนาดฝากให้ซีดีหกชุดมันคืออะไร มีความสำคัญอะไรที่อยู่ในนั้น จำเลยคิดหนักแน่ๆคงจะต้องไปเจออะไรมากมายในศาลวันนัดสืบพยานเต็มไปหมด คงหมดหนทางรอดแน่ๆขอให้โชคดี ทุกอย่างไปรอตอบคำถามให้ได้นะจำเลยและก็ต้องจำด้วยนะคะว่าคำพูดของคุณพูดเหมือนกันทุกครั้งหรือเปล่า หากผิดเพี้ยนแม้แต่ครั้งเดียว คุณจะโดนชักถามจนคุณจนมุมหาคำแก้ตัวไม่ได้ ความจริงพูดกี่ครั้งก็เหมือนเดิมหากไม่ใช่ความจริงพูดกี่ครั้งก็ไม่เหมือนเดิมจำเอาไว้นะคะจำเลย สุดยอดค่ะขอบคุณมากสำหรับข้อมูลเด็ดๆจำเลยเตรียมน้ำใบบก แก้ฟกช้ำเลือดช้ำหนอง อยากเห็นหน้ามันเดินเข้าคุกคุกจังเลยรอดูอยู่ค่ะ หน้าฝนแต่มีหนาวเข้าหัวใจนะจำเลยพรุ่งนี้แล้วสินะ จำเลยคืนนี้ค่อยขอให้หลับฝันดีขอขอบคุณสำหรับคลิปดีๆ ตอนนี้ขวัญมันกระเจิงอยู่มันก็เลยไปเรียกขวัญที่บ้านยูทูบเบอร์ วัตถุพยานมี ดี เอ็น เอ ชี้มาที่จำเลยทั้งหมดรวมทั้งประจักษ์พยานและคลิปจากรถคันหนึ่งเตรียมขนผ้านวมไปขึ้นศาลเลยค่ะ งานนี้มีหนาวถึงขั้วหัวใจเลยค่ะ ความจริงก็คือความจริงไม่มีใครหนีพ้นไปได้ สุดยอดขอเป็นกำลังใจให้นะคะคุณปอม คุณปอมยังได้โพสต์ถูกใจอีกโพสต์โพสต์หนึ่งนะคะที่โพสต์บอกว่า แม้ตามรัฐธรรมนูญจะถือว่าคุณยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่แต่คุณเป็นผู้ที่ถูกกลั่นกรองแล้วจากสององค์กรหลักในส่วนความยุติธรรมของชาติว่ามีพยานหลักฐานยืนยันได้ว่าคุณนั้นเป็นผู้กระทำความผิด สองปีแล้วไหนล่ะครับพยานหลักฐานที่จะยืนยันได้ว่าคุณไม่ได้กระทำความผิดนั้น แนวทางการสู้คดีที่ปรากฏ มีแต่แนวทางแถนะครับ ไม่มีอะไรที่แสดงความบริสุทธิ์ของคุณได้ชัดเจนสักอย่าง อย่ารีบประกาศว่าตัวเองเป็นคนดีสิครับ เพราะถ้าศาลตัดสินว่าคุณเป็นคนผิดตามพยานหลักฐานที่ฟ้อง คุณจะไม่มีหน้ามามองฟ้าดินนะครับจำเลย คุณไม่อายแต่ผมอายแทน สำนักงานตำรวจแห่งชาติสำนักงานอัยการภาคสี่ ร่วมกับสำนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหารสององค์กรแห่งความยุติธรรมระบุชี้ชัดในพยานหลักฐานส่งฟ้องต่อศาลว่า คุณบังอาจกระทำความผิด